นี่ มีน้ำออกนะฮะใสดีนะครับ น้ำเต็มท่อเลย น้ำใสดีแรงดี มีความลึกแค่20 เมตรนะครับ หย่อนลงไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้ชนแล้วเพราะว่าคนเจาะบ่อ เจาะไว้ตื้นไปหน่อย ได้ประมาณสัก30 เมตรก็ยังดี แต่ถ้าหากว่าน้ำไม่แห้ง ถ้าน้ำไม่แห้งน้ำดีจริงๆนะฮะก็คงต้องใช้ได้ตลอดใช้ได้ทั้งวันแหละนะครับ บ่อไม่มีทรายนะครับบ่อนี้ ซึ่งแต่ก่อนก็เป็นบ่อขุด เอาปั๊มหอยโข่งลงนะฮะแต่ตอนนี้ ปั๊มหอยโข่งมีปัญหาบ่อยก็เลยลูกค้าเลยหันมาใช้เป็นปั๊มบาดาลแทนนะครับนี่ ลักษณะคือเป็นบ่อเก่าบ่อขุด เก่า น้ำใสดี นะครับก็จะส่งไปเพื่อลดข้าวโพดนะครับในสวนเนี่ยหลังจากสวนขนุนไปเนี่ย เป็นสวนข้าวโพด เป็นข้าวโพดหวานที่คุณลุงทำไว้นะครับ ข้าวโพดก็กำลังจะโตกำลังต้องการน้ำนะครับขาดไม่ได้